ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ว่ากีฬามีความสำคัญเยาวชนได้มีโอกาสแสดงความสามารถเยาวชน มีน้ำใจนักกีฬา และระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปาปากท่านสง่าแสง
เทศบาลตำบลปะปากประธานในพิธีกล่าวเปิดการแข่งขัน
นี้ พี่น้อง ชาว บ้านกอกทุกท่าน และ เด็กชาย
ประชาศึกษาและก็นิมิตสัมพันธ์สามชุมชนวันนี้ ประกอบไปด้วยบุญทองแก้ววังป่าคุณธรรม สมชายนามวงคุณจักร ก็ คุณพี่ลอยหรือว่า สมพร คนที่สามครับคนที่สาม คุณเทิดศักดิ์ แพงคำพัฒน์ หรือว่าเสียเทอร์ ครับ สู้ครับสู้ครับ ต่อไปคุณพี่อินทลักษณ์แพงคำฮัก ตอนนี้ก็กำลังรออยู่ครับ เสร็จหรือยังครับ อุปกรณ์เอาไว้ฝั่งโน้นหมดแล้วก็นักกีฬามาอยู่ คุณเทิดศักดิ์ แพงคำพัฒน์ พร้อมแล้ว ไปแล้ว